ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่อาบน้ำให้น้องนาริตาจังสระผม
หอมไหมคะ
ที่ไปใส่ลูก หนูจะไปไหนคะ
ไม่ซื้อๆลูกอยู่ซื่อ
มันจะตก คุณนะ
ชั่วโมงนี้บ่เฮ็ดอิหยังให้บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ได้นอนให้เฮ็ดคือตะกี้เด้ เดี๋ยวนี้นั่นเป็น เบือน เบือนไปหันไปนี่ อืม เอาแม่นวดหัวให้ค่ะเอานวดหัวให้ค่ะ อ่ะจืดจืดจืดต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 ืด
หนูน้อยนาริตะจังสระผมจ้า เก้าเดือนแล้วตา โอ้นั่งอาบก็เป็นแล้วปะเนี่ย ตอนเธอเรียกแห้งนอนเอาพี่น้อง อันนี้ก็อาบแบบ เก้าเดือนได้แล้ว โอ้ย เอาผ่อนลงอีกทีเออ หูอย่างมันเป็นสันลูก หูเขาเอิ้นหูอย่างของเธอ ที่มันเตี่ยวข้างๆไหม
ตรงกลาง
หูคือเธอเลยหูยาวๆอ่ะ หูใช้ขึ้นหน่อยแถว
มันเป็นไงเอาคนอายุยืนของยาว
เอาบอลลูนสักทีละมันยังไงหลังนั่นน่ะ
นอนลงก่อนค่ะ อืม ไปลงไปเลย
ฉะใดฉะนวดฉะใดฉะนวดฉะใดฉะนวด อาฉะอาจับเนี่ย อาฉะใดฉะนวดฉะใดฉะนวด อาฉะใดฉะนวด ชอบพี่สายเนี่ยอาบง่ายดิ
อืม
คือยังอาบแบบผู้ใหญ่เลย เวลาเสียงสวยอ่าทีเอาเดี๋ยว
ลุกขึ้นกระโดดอ่ะลุกขึ้นไป
อ่าโอเค ไม่ได้มีโฟมล้างหน้า ของผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่ ดึงซ้ายขึ้นแล้วบอก
อืม
โอ้ยอาบสีเล่นบอก
นี่
ไว้น้ำมันถิ่มเล่นบอก
ไปนั่งถึงเลย
เอ๊บเอ๊บ
นี่สกปรก
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอยากรู้
ที่ตรวจคัน
เอาหรอ
เดี๋ยวนะ
วิธีการอาบน้ำของคุณแพรวพราว อาบยังไงให้หนูน้อย
อืมฉัน
แต่ละบ้านก็จะอาบไม่เหมือนกันนะทุกคน เพื่อนก็จะเขาเมียนได้ว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้
อุ้ยมือสวยจังเลยค่ะ ถูจิตอะไรถูมือถูนี่ นี่ค่ะ เช็ดจุ๊มจิ้ม
ป๊าด หมูหน่อยบ่นี่ ตาตัวนี้ ทำไมเธอหน้าเหมือนพ่อใหญ่เธอจัง
มาคือบรรยากาศให้ดู
คืออะไร คือหอนหู หูเธอคือพอเธอฉันหัวเดียว หูแบบนี้
เอากับพ่อกับลูกเนาะ
บ่คือหูแม่
ถ้าเธอยังคือพ่อทั้งเถื่อ
หูจะบ่คือพอฉันแต่ว่าหูฉันคือพอเธอค่ะ หูยาวๆสั้นขึ้นโตขึ้น
มันสิว่าพ่อกับลูก พูดจุ๊มจิ้ม
บางทีก็แบบห้องน้ำก็ร้อนอยู่เนาะ
ร้อนต้องจะเป็นไรพ่อจะติดแอร์เหรอ
ติดพัดลมยามนั่งขี้แบบโอ๊ย นั่นจะเกิดจะเป็นลมไม่ไม่มันมันไอหอนเนาะ ไม่งั้นปอทอก็จะติดพัดลมทำไมล่ะ
จ้า
ตีมีตาจางอาบน้ำเลยตาตีมีตาจางอาบน้ำเลยตาอาบจุ๊บจุ๊บยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้
เราอยู่ซื่อๆ อย่าคิดว่าเธอจะอยู่ซื่อๆ <laughs> ยังกัดคอแบบ ยืนขึ้นก็ได้ น้ำอุ่นนะคะทุกคน ยืนขึ้นสิ
ดากเนี่ย
แต่งอๆทุกคน
ดากที่คุณเคย ดากหนูน้อยที่คุ้นเคย
คุณเคยเหมือนด่าใคร
บ่ต้องให้นอนเด้อ บ่ต้องให้นอนเด้อให้นอนตัวเดียวโลด
อืม
นี่เอาเลี้ยวไปเนี่ยบ่ต้องให้นอน
ตุยนุย <laughs> แม่เช็ดผมให้ก่อนครับ
ที่หมูน้อยนะที่หมูน้อยนะ
อยู่บ้าง
ผมก็ยาวแล้วโอ้ยแก้มมีแต่ห้อยยุ่งกัดเว้ย
เดี๋ยวก็หายแล้ว
แก้มมีแต่ห้อยยุงกัดตา คุณแม่อาบน้ำให้เนยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วแล้วเมื่อลูกฉันหวานบอกพี่น้อง ทาแป้งค่ะ แป้งอยู่ไหน
เอเลยจะนอนบ่
มันเพชรเลยบ่
เอาคอมก็อยู่นี่เนี่ย อันนี้ลุยบ่าวมาเลี้ยงไปนอนแล้วแห้งบ่
เอาบริเวณเหรียญนะครับ
มันเดือนเดือนแล้วกระจ่างก็มาเฮ็ดซอยแต่หน้าละ
อาตาตา ขี้พัวผู้ใดออกนะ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 ขี้พัวผู้ใดออกนะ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  ลวกเหลี่ยมนะลวกเนี่ยอันนี้เหลี่ยมนะลวก เหลี่ยมนะคะ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อแบบแพ้วผ้าแสงทอง
ก็กูซื้อให้มันเป็น
เอา อะไร ตัวนี้เหรอ
อืม แต่มันจะครูก็ต้องเขียนมันตอนนี้ อันนี้ของลูกค่ะแม่จะใส่ให้ค่ะลูก
โอเคค่ะมาหวีผมมา ผมข้างหลังคือว่าเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยว ซิมแต่ซิมแต่อันนี้เอ๋ว่าสื่อมา
หวีผมให้ เอฟ ซี ดู
กันติดกันยุงมาสั่น
ที่จะใส่
นี่ได้เสือไหม จักว่ะ อ่ะ
กระเบื้องตัวอย่างมาจิล่ะ
ได้เสือได้เสือ
เอามาตีใส่จิล่ะ มันปลอดภัยบ่นั่นน่ะอ๋อยอมนี่บ่
กับของเด็กน้อย
แบนยัง
เบบี้เบค โอ้ยแบรนด์นาริตะ
โค โคเข้าแล้วหนึ่งเมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วตา เออ เบิ่งยืนอีกแล้วเนี่ย เยอะไก่ไหลมันเป็นแนวดัง
ฉะนั้น
นี่ไก่จมูกเนี่ย คิว
อันนี้พุงไก่ อันนี้พุงไก่เนี่ย
อืมพุงไก่เนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะแต่ไม่ให้นอนหรอกนะเดี๋ยวเธอจะนอนดึก เอานมให้กินคืออยากนอนแล้วหนู
บอกว่าให้กิน แม่ก็เลย หิวไหมคนนี้เฮ็ดปากเฮ็ดปากเรียบร้อยแล้วไม่กินก่อนไหม
ไป
บ่นอนดอกเรากินเลย
แม่มาแล้วหนู
อืม
ไปแม่ไป คิดถึงกันมาก
ก็แบบนี้เลย
เอาไปใส่
แค่มันเอง
ยา
อุ้ย
เท่าไหร่ที่ร้านซื้อมาเนี่ยอร่อยมาก
คิดถึงกันมาก ลูกแม่เขาคิดถึงกัน
ถ้านอนแม่ก็งะ
อร่อยมากเลย
ลูกก็งะ
งั้นมันซื้อใจ
เอาหลับด้วยนะหนู
แล้ว
หลับด้วยนะเธอ
กูก็จังถือมาอยู่สนะ
ก็จะให้หลับด้วยนะ เพราะถ้าเกิดนอนหลับถ้าเกิดนอนหลับน้องก็จะตีห้าอีก
เฮ้ยอาบความ
เป็นอย่างถึงเสือคุณพ่อ
คิดถึงกันมาก
เสือแห่งสวยอยู่
เอ้ยสวยกันนอนเก้าวันเก้าคืนโหลดโอ้ย
อย่างไรยายนอนนะ นอน นอนยาย
นุ่งเข้ามือเก้าคืน
เอากระชมมันสวยเนาะ
นั่นล่ะนุ่งแม่แล้วโหลดกูสิบ่แก่มัน
ยายกินข้าวแรงไป
นะ
ทำไมกินอ่ะ
คำสองคำ จักแล้วเขาเอาหมอไก่ถึงมาได้กินจะคำ อย่าง
น้ำตาลเราผ้าคนหูในหัวงั้นเราวันเราถือด่าเด้อ
ไม่ผมหนูสระผมไง มันเปียก
เมื่อเช้าน้องเคสถูกด่าแล้วยายทวดด่า มึงเสียว่าผ่าพันหน่วยมันคือขี้ทูดเป็นมา เอานี้
พกโดนกัดเลย สู้สู้ด้วย
คุณโดนกันอย่างน้ำข้น
นอนกับเว้นกับอะไรดี
ไม่หนัก
นอนเอาแห้งเนาะ จ้าคนบนอน อะไรนะเอาไปเอาผ้ามามาเลย
สวัสดีค่ะหนูซักของห้องมีคนไปเปิดทางมันมากดหนู
เอ้า
มาแล้ว
ผ้าห่มตัวนี้มันเป็นขนมันมันห่มดีสิ
มันดีมันโมเป็น
นางก็ลืมสวัสดีสวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยก่อนเหรอลูก
สวัสดีทุกคนแล้วนะ
อาซื้อมาหลายอยู่เลยใครลูกเคยใครพะลูก อืม
จะเป็นรอบอกพยาบาลฟินแลนด์นี่
อุ้ยช่วงไหน
รอบรอคนแย่งกันตรึมสมัยตะกี้เด้อ <laughs> สมัยนี้ก็ อยู่ในป่าบักนัดแล้ว
ถ้าจะมาแย่งเธออย่าหล่อน
สมัยตะกี้เมียนอยู่สมัยนี้มันเบื่อเวลา
เธอน่ะเสร็จฉันแล้วฉันจะบอกเลย
นางสาร
เธอน่ะติดกับดักฉันแล้ว
นางสารพยาบาลฟินแลนด์บอก
ไปสิมาหนาสงสารผู้ชายดำบอกโอคักเป็นแถวเขาได้อิจฉาเธอมากกว่า
โอ้ยเธอน่ะมันกายแล้วฉันเนี่ยมันไม่
ที่เด็ก ที่เด็กแฟนสวยและแสนดี
จ้า สวยมากสวยแบบ บ่เคยบริสุทธิ์ขนาดนี้เลยนะ
ข้าสันเธอจะเอาฉันตีเธอถึงต้องที่ฟินแลนด์บน
เออ ดีดีดี เอากูไม่แน่สิพ่อตีบ่อนใส่ นอนฟังใครพูดนะแต่ นอนฟังพ่อกับแม่พูดล่ะ อย่ามานอนเด้อ ไปนอน
โอ้ย ไปนอนหลับกลางคืนเนาะ จังเว้น มื้อเช้ามันลุกตัวได้หน่อยหนึ่งเขานั่งไปอยากไปกินตัว
อ๋อ
ผู้ใดล่ะยาย
กูนี่ล่ะบอกกูนี่ล่ะบ่ได้บอกอื่น
โอ้ย เจ้ากับต่ำว่ามันรถสิบล้อเหยียบรถไฟเอารถเนาะ
เออได้เอามันสินอน มันแต่มันสินอน
หมายถึงนาริตะให้นอนไม่ให้นอนตอนนี้เพราะว่ากลางคืนไม่นอน
อิ่มแล้วเหรอคะ
โอ้ยกระสร้างหัวมันเลย
อิ่มแล้วค่ะ
ฝึกให้เด็กนอนเป็นเวลา อืม
อิ่มแล้วจ้า
เอานอนให้หนูตา เนี่ยตากะสิลูกพ่อพ่อพ่อแม่ตัว
เว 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 เวบีแวะบีแวะบีแวะ
น่าจะเนาะ
พี่นำเบอร์ในหูแม่ก็ดูที่มันคือกันให้หู
เออ
หูยาวๆอ่ะเมีย
เนี่ย
หูแม่แม่แม่ลูกคุณอย่างนั้นคือกันทันแต่ว่า
อาจารย์
จังหมันจังเยิน
อาจารย์ดีจ้ะ
เธอเบิ่งมุมนี่เธอเบิ่งหูเธอน่ะ
เออ
หันไป หันมาพี่ดิละ
ต้นหูสวย
เออ ดูหูฉันดิ
มีคนเคยหย่องฉันด้วยป่ะ
มันต้อง
หูฉันสวย
เขาเจ้า
หูสวยเขาก็ไปเบิ่งหูดอกหนู
หัวยาวมันจังมันจังเยิน
อืม
แต่ว่า
เอาเอาเอาไปไป
เขาเจ้าว่า
<laughs> จุบในแล้วจุบปะปะใน
อันเจ้า หูเจ้าคือหูแม่ใหญ่เจ้าบ่สั่นเจ้าสิได้เบิ่งเอาเนาะ
สิไปหาพ่อที่เพิ่นจะขึ้นฟ้าปีนตีลังกาได้ผลเดียว
แม่ใหญ่มันร้อยสิบกว่าปี
ดูน่ะ
จ้ะ
ดูน่ะ
โอ้ยลูกผู้ใดหาผู้ใดนี่ ลูกผู้ใดนี่เหรอลูกพยาบาล Finland สมอนฮะ
ยิ้มหวาน
พยาบาลรอป่ะยาย
ฮะ
พยาบาลรอป่ะ
รอตัวเนาะ
จิตใจเป็น
มือนึงมึงว่าจังไดมือนึงกูถามมึงไงบ้าง เออเออ
ว่าหยัง
อ่ะ
ดูน่ะ
เอาจื้อได้กูจื้อได้
น้องจะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยขี้ทูด
มึงว่า
บายบายจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วเอาจุ๊บจุ๊บ
มึงว่าอัน
ผมสาวคือแหละ
อีก อีกแค่สี่ห้าปีก็สิไปแล้วสั่นกูเก็บให้มึงว่า กูสิให้นะมึงล่ะ
ให้ว่า
เอามึงถาม
อันเกียนอะไร
ไอ้บิ๊กเป็นคนว่า
ว่ายังไง
อืม
จะสุดจริง
สี่ห้าปีก็ไปแล้วว่าสั่น
อันเกียนเนี่ยนะอันเกียนเนี่ยเกียน
เออสิให้
เออ คุณนะเกียนดูสิ
ก็อยากกูให้นะมึงสร้างว่า
นนเห็นไหมเกียนอยู่นนนน เกียนค่ะ
เอ้ย
จ้ะ เอา
อย่าไปหาพี่เคสแล้วบัดนี้
แค่
เอฟ ซี บอกว่าซื้อเตียงมาให้ยายเจ้ากับพี่เคสด้วยนะพะนะ
โอ้ยเรามานอนแล้วเรายายเราตกเตียงผู้เฒ่าเรามานอนเตียง
ตกเตียงบอก เอฟ ซี หน่อย
อันซื้อบ่ได้จ้าเพราะว่ายายเราเคยอันตกเตียง แต่กี้เรานอนอยู่ในห้องเราจะตกเตียงบ่ยายตอนนั้น
ตก
ยายเราเคยตกเตียง
เอา
ตกแล้วเขาโรงพยาบาลเลยดิ
เป็นสี่ก้อนสิตก
ตอนตอนอยู่บ้านหลังในนั่น
ลืมไฟสายโอ้ยบริสายไฟ
มันนี่สิว่าให้ฟัง
สิไป
บ้านบ้านข้างในแม่หยัง
เพื่อนว่าคือให้ยายนอนพื้นอัน
อีหนูเกณฑ์มันสีเตียงออกจากกันแต่นี่บ่
แบบบ้านนั่นแท้คือบ่ซื้อเตียง
อ่าซื้อเตียงเฮ็ดห้องแอร์ให้อย่างดีพี่น้องแล้วตกเตียงแล้วนอนบ่ได้
บิ๊ก อีอันก็อีหนูมันอันนั้นอีหนูมันตูดเตียงออกจากกันแม่ตกลงตัว
เคสเคสพี่เคสไปเอาน้องหน่อยเร็ว
ไปหาพี่เกียรติ
เตียงมันจอดกันน่ะว่าที่นี่มัน
ไปป่ะ
ตูดออกจาก
ไม่ไม่
มันว่ามันมันแพ้แอร์น่ะนะมันสิตูดหนีไปแอร์ว่าซั่นแหแอร์
ฮะ อุ้ยอาปากอุ้ยอุ้ย
ดีใจป่ะลูก
ดีใจ
จ้ะ
อ่ะส่งจุ๊บนะส่งจุ๊บนะ
ยะอะบะบะ
ส่งจุ๊บยังไงลูก
บายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน
บายบายจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุบจุบเป็นอะไรล่ะ
จุ๊บเป็นอยู่เนี่ยจุ๊บ
เย
อุ้ยเสียเสียมันผมยาวสิคือบ่เขียนรอผมดอกแม่
้ บุ้ยเขียนให้ยัง
บอกบอกโจระบนี่
โอ้ยบ่อื่นดอกพี่น้องก็จะสิเฮ็ดห้องให้เราเลิศหรูปานใดเขาก็เฮ็ดได้แต่ว่าเราบ่นอนบอกว่าให้เขาไปนอนในห้องยายเทพแล้วก็บ่นอน
โอ้ย บอกเพิ่นแน่อยู่ในอยู่ในบ้านกับพื้นเตียงน่ะ
เตียงอย่างอลังการว่าให้ไปนอนเขาบ่นอนเพราะว่าเราเคยตกเตียงพี่น้องอีกอย่างหนึงน่ะ บอกง่ายๆเนาะเพิ่นเป็นคนติดดินนอนง่ายๆเออ แล้วก็
ถ้านอนเตียงก็เอาข้อกั้นอ้อมแล้ว
น้องเคสบ้านน้องเคสก็มีเตียงอย่างหรูเลยห้องอาแถวนี่ล่ะเอาให้เอาให้หลาน
แต่บอนอนที่เรา
ก็บ่นอนก็บ่นอนอยู่นี่อืม
เอาอยู่ในบ้านมีหาเตียงสี่เตียงหาเตียง
ยังก็ย่าย
อยู่ในบ้านบ่อึดเตียงนอนนั่นน่ะ
จนมาหาขายดิ
อันเอา
เออ
ใส่แอร์ให้พร้อมเขาเฮ็ดเรียบร้อยเบิด
เออ
ยายนอนแอร์ไม่ได้ยายหายใจไม่ออก
เออ อีหนูเก็ดน่ะแม่พอได้อยู่
หายใจเข้าอย่างเดียว
หายใจเข้าอย่างเดียว
หายใจไม่ออกหายใจเข้าอย่างเดียว
พี่แพรดูนาฬิกาสิ
ได้
มันบ่อึดดอกเตียงนอนพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดให้ดีคือตายนี่ดีจังได
ได้
โอ้ยเพิ่งออก
เขาก็ให้อยู่เจ้าของเรียกเอาเอง
บอกไม่ยี่ซีบอกผู้บอก
เจ้าของเรียกเอาเองลูกหลานเขาเฮ็ดให้อยู่ดีโพด
อ่ะอ่ะ
แต่ว่าข่อยบ่เอาข่อยฮ้อนข่อย
คุณน่ะโอ้
ย่านตกเตียงมันตกแล้วมันเจ็บมันปวด
ย
ดึงหนึ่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 ง
เตียงอยู่ในบ้านเนาะไอ้แก้วกับท่อนกันสองเตียงมันก็ออกบ่ได้
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
โอ้ย
เตียงเตียง
มาแอบกอด
อุ้ยบาทเลย
เออ
ขอบาทนะจังผู้บ่าว
ไอ้ปลารุ่นกับเตียงหนึ่งเตียงให้
ผู้บ่าวขอบาทนะจ๊ะขอจุ๊บหนึ่ง อืม อืมหอมที่สุดเลย
แบบฝรั่ง กันในบ้านได้
เตียงนอนกับบ่อื่นนั่นล่ะ ในตัวบ่นอน
อืม
เฮ้
วันว่างของเรานะคะ
ตกเจ็บเจ็บหลายขึ้น
อันนี้ต้อง
ขอนอนขอนอนเฟียผัว
หกสิบเซนเท่านี้เจ็บนี่
ขอนอน
เฮ็ดหยัง
ลีหุ่นเนี่ยเรา
เพิ่นให้ออกเพิ่นเสียจังไดเพิ่นเสียจังไดล่ะเฮ็ด
อืม ยังลีหุย ลีฟูเหรอ
ไม่ต้องหายแล้วเขาเดี๋ยวมีเขาเดี๋ยวมีมาหายต่างหากหมุนอะไร
ไปแล้ว
แต่ย่าน
ตำรวจจับนะหนู
ตำรวจจะจับเธอเหรอ
ยิว อืมปากแค่เป็นสีน้ำตาลเลย
มาบอก
ที่อีโน่น่ะ
แต่สีจันติดหน้า
ได้เลข
อ่ะแพ้ว น้องบอกเลขถืออีกแล้วเด้
เอาตัวใดอีก
ไม่จังว่าเลขออกหกเก่ามันวะ
อืม
น้องบอกหกเก่าบนในโทรศัพท์
เอออาจารย์ตา
โอ้ยเด็กออกจะมาบอกเนาะ
เอา
หนูบอกอยู่ ตอนนั้นน่ะ
ตอนไหน
หนูบอกผู้ใหญ่นะ
บไดบอกทางนี้เด้อ
สิบห้านั่นได้ยินมีสิบห้านั่น
น้องกดเอียงก่อนหกเก้า
โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ
ออกอัน
เดี๋ยวไป
ออกมา
มื้อแรกไปอ่าสิไปถ่ายคลิปอันเจิมรถบานนี้ลุยอยู่ด้วยพี่น้องเด้อโอเคนะจ๊ะ
ออก ที่แบบนี้ บอกคุณนาริตะอยู่นั่นแหละ
พอเลยนะ กดกด